Where is every pony, every pony. Mm-mm-mm. I just going to the yeah, go like this now. I own pony meow. No.
ซ่อม ซดแต่น้ำมัน
Mom, kan du hjälpa mig någonting? Någon jagกินไม่อยากกินแบบนี้เพราะว่าอยากอาบน้ำด้วยให้นมจริง อามีทำทำแบบ
อันนี้ อ่ะโอเคทำไง เอ้า
ทำอะไร
โอเค
มามีทำไมอยากรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากระเทียมหน่อยหนูกินกระเทียมเดี๋ยวมันโดนเนี่ย
ไม่อยากกระเทียม
มากระเทียมให้ อืม
แล้วก็มันมา ตรงเนี้ย
อืม ไปไปบอด่านะ
อืม
อืมกินเสร็จแล้วไปบอด่า โอเค ไปบอด่า โอเค
แล้วก็ดูตรงตรงไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ร้องไห้มันก็เลยเบียเบีย
อืมไม่ร้องไห้หนูไม่ใช่เบบี้แล้ว อืม
นูนาบอกไม่ให้ เล่น ไทสัน
อืม
แต่ว่าไม่ให้เล่นไทสันแล้วก็ไทสันแล้วก็แล้วก็แล้วก็บอได้อีกนวลก็แล้วก็บอได้แล้วแบบนั้นแต่ว่าทำแบบนั้นแต่ว่าไม่
โอเคค่ะ อ่าโอเคครับ บอด้าแล้วก็นอนอาบน้ำแล้วก็นอนไม่เล่นเหมือนเบบี้
เพราะว่าไทสันในหนูนะ
โอเคเพราะว่าไทสันเล่นหนูนา ถ้างั้นอาบน้ำเสร็จก็ไม่เล่นเหมือนเบบี้แล้วก็นอนเลยอืมโอเคเก่งค่ะ ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยเราอาบน้ำแล้วป่านนี้
อืมอาบน้ำแล้ว
อืม อืมอาบน้ำแล้ว อันนี้มันสะดวกอย่างหนึ่ง
แล้วก็นอน
อืมแล้วก็นอน ก่อนนอนอาบน้ำเย็นสบายเย็นสบายชาวนาใช่ไหม
อืม
อืม หนูอาบน้ำทุกวันใช่ไหมคะ
อืม
อืม กินดีๆนะมันดีดเข้าตา ว้ามันสินมันสิดีดเข้าตาตับเลยนะ
ไม่
ไม่ อันนี้บักเอียงบักเกียเคียบ่นี่
อืม
อืมบักเกีย
อืม อืม อันนี้เป็นอิซาเบล
อืม
อันนี้เป็นปลาร้ายานีสุส้มตำมาม่า
อืม
อันนี้เป็นป๊าป๊า
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นไทสัน ไทสันอยู่ตรงนี้นมมา ตรงนั้นไทสัน แล้วก็ตรงนั้นป๊าป๊าดูทีวีแล้วก็อันนี้ปลาร้ายานีหนูนาสูตรส้มตำแล้วก็มาม่าแล้วก็หนูนาด้วย สูตรต้มตลับด้วย มงนะปลาร้าให้หนูนะแล้วก็ไทสันแล้วก็ป๊าป๊า แต่ว่าปีนได้อะ ไทสันไม่ ตรงพ่อผมไทสันเอ่อไทสันที่ไม่ได้ปลาร้าหนูนะบอกไทสันแต่ว่าไทสันเป็นปลาร้าอย่างนี้สูตรส้มตำ I say yes, everyone love me. <laughs>
โอเค I say everyone love you อืม ป้าป้านานาก็หิวตามหนูนาเลยไหมล่ะ
มา
ป้าป้านานาก็หิวตามน้องหนูนา
อืม อืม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 
กินทั้งวันแม่กับลูก โอ้
Mama, ma,
หึ
ma,
มาอะไรคะก็กินไปสิ
ma.
มาแกะกระเทียมไว้ก่อน กินหมดไหมอะคะ
วะ
กินหมดไหมอะ
ไม่
หนูนาชอบกินผักอะไรมากที่สุด
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว พูดค่ะสิคะลูกเสร็จแล้วค่ะ
พูดแล้วค่ะ
อืม
บ๊ายบาย